สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
รัฐบาลพม่าแถลงว่าอย่างนี้ท่านผู้ชม <coughs> สาเหตุที่เขาจับเรือไทยที่บรรทุกมีลูกเรือไทยสี่คนนั้นเพราะว่าเรือไทยลำนี้เนี่ย ซึ่งปักหลักอยู่ที่จังหวัดระนอง รับถ่ายโอนสินค้า ซึ่งวิ่งมาจากช่องแคบมาลากามาที่ระนองเพื่อถ่ายโอนลงในเรือลำนี้ และสินค้านี่คืออะไรท่านผู้ชมครับอาวุธครับ อาวุธสงครามทั้งนั้นเลย อนุมานกันได้เลยชัดเจนว่า มาจากฝ่ายตะวันตก คือพูดง่ายๆว่าช่องแคบมาลากาเนี่ยเวลา เรือบรรทุกเครื่องบินหรือว่าเรือรบของอเมริกาเนี่ยวิ่งผ่านช่องแคบมาลากาก็จะมีการจอดท่าตรงนั้นชั่วคราวก็จะมีการขนอาวุธ ลงทีนี้เรือที่ลงในเรือแล้วเรือจะวิ่งตรงเข้ามาเนี่ยไม่ได้ นะฮะเพราะว่าเขารู้ก็เลยต้องลงไปที่ระนอง แล้วเปลี่ยนเรือที่ระนอง คือ พูดง่ายๆว่าพม่าก็รู้เรื่องนี้จริงๆแล้วพม่าแหล่งข่าวทหารพม่าบอกผมมาว่า เขารู้อยู่แล้วเคยเข้าไปแล้วสองลำลำที่สามเนี่ยเขาทนไม่ไหวก็เลยต้องยิงและจับ ที่สำคัญครับผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมทราบแล้วก็ท่านท่านภูมิธรรมเวชยชัยทราบ ผมไม่รู้ท่านรู้เรื่องนี้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าผมเนี่ยในฐานะเป็นสื่อมวลชนถ้ารู้เรื่องนี้ท่านน่าจะรู้และยิ่งถ้าท่านอยู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยท่านมีข้อมูลลับๆอยู่ พอสมควรที่จะบอกได้ว่า ไอ้เรือเรานี่โดนเขาจับไปเนี่ยเพราะขนอาวุธใช่ไหม แต่ท่านก็ไม่กล้าพูด นะฮะประชาชนคนไทยกระทรวงการต่างประเทศก็โดนกดดันจากสังคมไทยว่าเมื่อไหร่จะลูกเรือกลับมา ท่านก็บอกเจรจาแล้วอีกไม่นาน ผมก็อยากจะเตือนท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยครับว่าประเด็นที่จะกลับมาเร็วๆนี้หรือไม่นั้น ต้องดูข้อเท็จจริงก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดข่าวทางพม่าบอกว่าลูกเรือพวกนี้ขึ้นศาลไปเรียบร้อยแล้ว และศาลพิพากษาจำคุกไปแล้ว เมื่อศาลพิพากษาจำคุกแล้วเนี่ยเขาจะปล่อยลูกเรือพวกนี้ซึ่งข้อหาคือขนอาวุธเข้าประเทศ ออกมาได้ง่ายอย่างที่คุณภูมิธรรมพูดยังไง นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เเจ้าของเรือโดนหกปีลูกเรือโดนสี่ปีข้อหาลักลอบ ทำประมงในน่านน้ำประเทศเมียนมาและข้อหาลักลอบเข้าประเทศ ซึ่งนี่คือข้อหาซึ่งเขาปิดบังข้อหาที่แท้จริง คือข้อหาจริงก็คือว่า ลักลอบขนอาวุธเข้ามานะ ตอนนั้นเนี่ยพอมีข่าวว่าถูกจำคุกคุณภูมิธรรม กับกระทรวงต่างประเทศบอกใจเย็นๆถึงเวลาจะมีอภัยโทษ มีการประสานงานติดตามอย่างใกล้ชิด คาดว่าจะปล่อยตัวสี่คนในเดือนมกราคม นะฮะ พอถึงวันดีเดย์วันเสาร์ที่สี่มกราคมที่ผ่านมานะฮะรัฐบาลพม่ามีการอภัยโทษให้จริง แต่ท่านผู้ชมรู้ว่าเป็นการอภัยโทษคนไทยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน ซึ่งเป็นคนไทยที่ถูกทางการเมียนมาจับในข้อหาอะไรมาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กับเว็บพนันออนไลน์ไม่มีลูกเรือคนไทยสี่คนแต่อย่างใด หาคุณภูมิธรรมหน้าแตกอีกแล้ว แต่คุณภูมิธรรมเนื่องจากว่าตั้งแต่เป็นเล่นการเมืองมาเป็นรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยท่านหน้าแตกมาตลอด เพราะแล้วหน้าท่านเลยหนาเป็นพิเศษ มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยหน้าท่านเริ่มไม่แตกแล้วเพราะท่านทนได้หลายเรื่องนะฮะตั้งแต่เรื่องท่านพูดว่าไม่รู้เรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่แล้วมาพูดทำให้เสียหายหมดพอถูก อาจารย์ยิบมันผมปานเทพตอกกลับก็เงียบสนิท นะฮะส่งกระบี่มือหนึ่งคือนพดลปัทมะเข้ามาก็ถูกอาจารย์ปานเทพตอกกลับอีก นะฮะตลอดเวลามิหนำซ้ำยังจะด้อยค่าพวกผมอีก นะฮะ ว่าไม่มีแล้วเรียกเรียกประชาชนเข้ามารวมตัวกันไม่ได้แล้วจากนี้ไปนะฮะอย่างมากก็ทำให้รถติดบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ เอ่อ พลเอกซอมินทูนะฮะโฆษกกองทัพเมียนมาเปิดเผยกับสื่อเมียนมา มาถึงกรณีการปล่อยนักโทษทั่วประเทศ ห้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ คน เนื่องจากเป็นวันประกาศอิสรภาพตรงกับวันที่ สี่ มกราคม จำนวนนี้นะฮะมีนักการเมืองชาวเมียนมา หกร้อย คน มีชาวต่างชาติ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนได้รับการปล่อยตัว แต่ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนส่วนใหญ่เป็นคนสัญชาติไทยและบุคคลสัญชาติอินโดนีเซีย คนไทยกับกลุ่มที่ถูกจับด้าน จังหวัดแม่ฮ่องสอนฝั่งท่าขี้เหล็กเมียนมาซึ่งไปเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์และส่วนหนึ่งเกี่ยวกับการไปทำประมง ข่าวบอกว่าพลเอกซอมินทูนไม่ได้พูดถึงคนไทยสี่คนที่ถูกจับได้ด้านจังหวัดระนอง หลังจากกองทัพเรือเมียนมายิงเรือประมงไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากข้อกล่าวหารุกน่านน้ำเมียนมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ไม่ปล่อยตัวไป นักข่าวเลยไปถามคุณภูมิธรรมว่าไหนว่าวันที่สี่จะมีข่าวดีลูกเรือไทยสี่คนในภูมิธรรมก็เลยเสียงอ่อย บอกรอบนี้ยังไม่มีสี่ลูกเรือประเทศไทยเนื่องจากอยู่ในขั้นตอนกระบวนการปล่อยตัวซึ่งกระทรวงการต่างประเทศมีการติดตามประสานงานอย่างใกล้ชิด ยังยืนยันว่าจะรับการปล่อยตัวเร็วๆนี้แต่ยังไม่สามารถระบุวันได้ ท่านผู้ชมครับ โฆษกของรัฐบาลทหารพม่าเขาพูดชัดเลย นักโทษที่มีการปล่อยตัวนั้นเกี่ยวกับการไปทำประมง แล้วถ้าเกี่ยวเมื่อเขาปล่อยตัวคนที่เกี่ยวกับการทำประมงแล้วทำไมเขาไม่ปล่อยตัวอีกสี่คนล่ะ ที่อ้างว่าไปทำประมงเหมือนกัน <laughs> ไม่นะ สี่คนนี้ทำความผิดอะไรที่แตกต่างคนอื่นแถมการกองทัพเรือเมียนมายิงเรือประเทศไทยก็เป็นความผิดปกติอีกประการหนึ่งเพราะเวลาเขาจับเรือที่ไปทำการประมงผิดนะเขาไม่ยิงเรือ เขาประกาศให้จอดแล้วเขาก็เรียกตัวนี้เอาเข้าฝั่งแล้วไปดำเนินคดี ผมก็ยังยืนยันครับ ว่าเรือไทยถูกจับโดยเบื้องลึกเบื้องหลังแล้ว ได้ถูกว่าจ้างจากต่างชาติให้ขนอาวุธจากชาติตะวันตก ไปส่งให้ชนกลุ่มน้อยฝ่ายต่อต้านรัฐบาล พม่า แล่นจากช่องแคบมาลากาผ่านระนองเพื่อแวะเปลี่ยนเรือแต่ถูกรัฐบาลฐานพม่าจับได้ก่อน นะฮะ ท่านผู้ชมครับ นี่คือบทบาทของคุณภูมิธรรมเวชยชัย นะผมไม่ทราบคุณภูมิธรรมเนี่ยท่าน ท่าน ท่านยังเข้าใจหรือเปล่าว่า บางครั้งเนี่ย เวลาจะโกหกอะไรเนี่ย อาจจะโกหกได้เป็นบางครั้งบางคราว โกหกกับคนบางคนได้ แต่ถ้าจะให้โกหกอย่างนั้นตลอดไปนะจนทั้งโกหกประเทศทั้งประเทศ และโกหกทุกครั้งทุกคราวเนี่ยมันทำไม่ได้แล้ว นะ ทำไมผมแล้วก็หลายๆคนนะและข่าวที่เรือไทยถูกจับนี่นะฮะ ขนอาวุธนี่นะฮะ ออกไปหมดทั่วโลก แม้กระทั่งของช่อง ที บี บี เอส ก็มีการออก แต่คุณภูมิธรรมเนี่ยปฏิเสธที่ไม่ยอมพูดเรื่องนี้ ท่านผู้ชมครับ คุณภูมิธรรมเนี่ย ผิดแล้วผิดอีก ออกมาปกป้องรัฐบาลชุดนี้ก็คือปกป้องของคุณ แพทองธารอุ๊งอิ๊ง